นี่จ้า สวัสดีจ้าพบกับช่องเต็งตองชาแนลจ้า นี่มาปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาเล่น สนามเด็กเล่นค่ะมาเล่นอะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> เรียกไปถูกปั๊บหาทางลงก่อนจะหาทางลง
ค่ะสวัสดี มีลูกโป่งแจกด้วยนะคะน้องๆคนไหนที่มา
ตองตอง
กิจกรรม ลูกโป่งด้วยนะคะ
การตอง ไอ้เล่นเล่นเกมแม่ตอง ตองเล่นเกมกับพี่ก็แม่ลูกโป่งอ่ะ เนี่ย ไป ว่าแม่ไม่เล่น แม่ถ่ายกันอยู่
ไม่เอาไม่เล่น
ไหน อ่ะหนูไม่ไปเล่นหนูจะได้อันนี้เหรอนี่ไงเล่นกับพี่เขานี่ไงตะวัน
ไม่เอา
นี่ไงพี่เขาไปเล่นกันอ่ะ
จะบังคับทันที
ไม่เล่นก็ไม่เล่นไม่เล่นก็ไม่เอา
แม่จะไปปั่นจักรยาน
จักรยานก็ขึ้นทางนี้
ฮะ ไปนี่แม่ขึ้นตามไปนะ
ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้เลย
ก่อนเราลง
นี่จ้ะ
นี่
ไม่ปีนไม่ปีนนี่ตรงนี้แม่จะขึ้นตรงนี้
แม่เดี๋ยวเราตะวันขึ้นตรงนี้
ว่าไม่ต้องไปน้องปีนตรงนั้นหรอกน้องเหนื่อย แม่เหนื่อย
ตรงนี้ยิ่งเหนื่อยเลย
ไม่เหนื่อยตรงเนี้ยขึ้นบันไดไม่เหนื่อย นี่จ้า ไม่ไปเล่นเกมเล่นเกมกับเขาเลยอ่ะโอ้ย
แล้วบังคับผมทำไม
ไม่ได้มานี่หรอกตองไม่อยากให้ มาก็ต้องเอามีอะไรอยู่แบบคงเล่นเกมมาเรื่องฟรีอยู่แล้วไง
ไม่สนใครหรอกเล่นไม่สนใคร อุ้ยเล่น
จ้ะ โอ้
ปวดขา
มาชั้นสาม
ออกกำลังกายบ้างดิ
เหนื่อยขาสั่น เด็กมันวิ่งไปมีหน้าผู้ปกครองถึงขึ้นราคา
เล่น เซฟ ไอ
มีหน้าผู้ปกครองถึงขึ้นราคา เป็นยัง โอ้แล้ว โอ้ยอยู่มุมนี้หน่อย ดู ข้างล่าง ข้างล่างเลย ติดกับโลตัส <coughs> เด็กๆกำลังเล่นกัน สนุกเลยค่ะตอนนี้โอ้ย มืด มาขอนั่ง ไป
ลิง มันเป็นลิง
นั่งอีกสบายโอ้ยนี่ไงอยู่ตรงนี้สนุกกว่านี้ค่ะ
ลิง แม่ถ่ายหนู ถ่ายหนูเดี๋ยวนี้เลยหนูจะตกแล้ว
อยู่ตรงเนี้ย ดู พี่
แม่ถ่ายหนูหน่อยดิ เนี่ยแม่ดูหนู
ดู
แม่ดูหนู
เขาเล่นกัน
แม่ดูดิ
สนามเด็กเล่น อะไรไอ้
แม่
เขาเรียกอะไรนะไอ้
ลิงหนูเป็นลิง
ยิมอะไรนะ
แม่ถ่าย
พาวเวอร์แลนด์เหรอ
พาวเวอร์แลนด์ แม่ถ่ายหนู ลิง ยูทูบเหรอ แม่มาเนี่ย
คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ไม่มีอะไรมากมายก็คือแค่นี้ พาเด็กๆมาเที่ยว แล้วข้อยก็เมื่อย ข้อยก็เมื่อย เมื่อยขาบ่ไหวแล้ว ข้อยฮู้แล้วว่าเป็นหยังเขาจั่งให้เคิ่งราคาผู้เฒ่า <laughs> ให้ผู้เฒ่าเคิ่งราคา เพราะอีหยังเขาฮู้แล้วว่าผู้เฒ่าเขาสิบ่มีแฮงย่างแฮงเดินคือเด็กน้อย ก็เลยเคิ่งราคา ก็เลยเมื่อยนั่งอ่อนบ่อยนั่งมือซื้อ เขาฮู้แล้ว ข้อยฮู้แล้ว ข้อยเมื่อยแล้ว โอ้ย แค่นี้นะจ้าพี่น้อง จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเต็งตองชาแนลด้วยจ้า